เว้าเรื่องการเฮ็ดแนวกินอีกเมนูหนึ่งที่ผมถนัดนั่นก็คือเมนูแกงอ่อม และมื้อนี้สิเอาเทคนิคและเคล็ดลับการเฮ็ดเมนูแกงอ่อมให้แซ่บที่สุดในโลกมาฝากทุกคนกันครับ มันต้องแซ่บที่สุดในโลกเท่านั้นไดพี่น้อง <laughs> ผู้ใดได้สูตรแกงอ่อมนี้ไปรับรองเลยครับว่าเฮ็ดแซ่บกันทุกคนมาครับทุกคนครับมื้อนี้ครับพามาเฮ็ดเมนูแกงอ่อมเนื้อเศษใส่ผักนางเลิศใส่ต้นหอมแบบหวานๆเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมถนัดและเฮ็ดออกมาได้ดีเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราไปเตรียมในส่วนของพริกแกงอ่อมของเฮากันก่อนนะครับก็สิมีบักพริกตะไคร้ซอยและกระเทียมมื้อนี้ผมบ่มีหอมแดงนะครับก็บ่เป็นหยังพี่น้องขาดไปอย่างหนึงเนาะพี่น้องถ้าใส่หอมแดงพร้อมยิ่งจะครบรสหลายกว่านี้นะครับทุกคนเครื่องที่ผมกล่าวมาเอาลงไปโขลกไปตำให้ละเอียดและที่เด็ดสุดเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะพี่น้องจากนั้นครับตำข้าวคั่วของเฮาให้เข้ากับพวกพริกพวกตะไคร้นะครับทุกคนไอตัวของข้าวคั่วนี่สิซอยเพิ่มความเข้มข้นของน้ำแกงอ่อมของเฮานะครับมีผู้ใดตำพริกแกงอ่อมสูตรนี้คือกันกับผมบ่ครับลองคอมเมนต์มาให้เบิ่งนะครับพอเฮาตำละเอียดประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับจากนั้นครับขวดเพิ่นขึ้นมาพักไว้พวกพริกเครื่องติดครกอันนี้ก็ขาดบ่ได้นะครับทุกคนเอาน้ำหยอดใส่ลงไปนะครับเฮาก็สิได้น้ำล้างครกมันเพิ่มความแซ่บให้แกงอ่อมของเฮาก็อยู่ที่น้ำล้างครกนี่แหละครับทุกคน <laughs> จากนั้นข้างหม้อข้างเตาเตรียมเฮ็ดแกงอ่อมเนื้อติดมันของเฮากันครับเนื้อของผมมื้อนี้เป็นเนื้องัวเศษติดมันนะครับทุกคนแต่ก็บ่ใช่ปัญหาบ่เป็นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าสูตรนี้นะครับผมจะบอกทุกคนแบบละเอียดเลยนะครับเนื้อที่เฮาซอยไว้เตรียมไว้เอาลงไปคั่วไปผัดหยอดน้ำมันลงไปแทนการใส่น้ำคั่วเพิ่นผัดเพิ่นให้เพิ่นสุกน้ำมันจะค่อยเฮ็ดให้เนื้อของเฮาสุกและบ่แข็งกระด้างนะครับจากนั้นครับทุกคนตะไคร้ใบมะกรูดที่เฮาเตรียมไว้นะครับเอาใส่ลงไปได้เลยครับเฮาก็คั่วกับผัดคนเพิ่นให้กลิ่นอายตะไคร้ใบมะกรูดของเฮาเข้ากันกับเนื้อซอยดับกลิ่นคาวนะครับจากนั้นครับพริกแกงที่เฮาตำไว้นะครับผมเอาใส่ลงไปได้เลยครับถ้าเกิดว่าพี่น้องติดตามกันมาสักพักหนึ่งนะครับสิสังเกตเห็นว่าเมนูแกงอ่อมของผมนี่ผมสิบ่ใส่ข่าเด้อครับทุกคนตัวข่าเพิ่นมีความเผ็ดร้อนแล้วก็มีรสจืดนะครับสิเฮ็ดให้แกงอ่อมของเฮานะครับเวลาเฮาปรุงรสเพิ่นจะรสชาติแบบ drop ๆลงมาพี่น้องเฮ็ดให้แกงอ่อมของเฮามีรสชาติจืดตามไปด้วยนะครับจากนั้นครับใส่น้ำล้างครกน้ำนัวของเฮาใส่ลงไปนะครับปรุงรสด้วยรสดีแป้งนัวและก็น้ำปลาร้าจากหนึ่งทัพพีแบบล้นๆพี่น้องก็ใส่แบบกะๆพอประมาณก่อนนะครับเดี๋ยวพอหม้อเขาเดือดน้ำพอกันงวดขาดเหลืออีหยังเดี๋ยวเฮาค่อยใส่ลงไปนะครับพี่น้องอย่าเฝ้าท่วงมื้อนี้บ่แก้บ่แก้ครับขาดได้จั่งใดไปครับ ลองสังเกตเบิ่งว่าเป็นหยังผมก็ใส่น้ำหลายเกือบเต็มหม้อแม่นบ่ครับก็เพราะว่าเนื้อของเฮามื้อนี้เป็นเนื้องัวเศษที่มีความหยาบระดับร้อยเลยนะครับทุกคนผมใส่น้ำเพื่อเพราะว่าต้องการน้ำนัวของเพิ่นออกและก็ให้เนื้อนี่เพิ่นมีความนิ่มแบบจักหน่อยพี่น้องเทคนิคและเคล็ดลับความครบรสมันอยู่ตรงนี้แหละครับการเฮ็ดแนวกินเฮาบ่ได้เฮ็ดพอลวกๆนะครับใส่ใจมันจักหน่อยทุกเมนูที่เฮาสรรสร้างขึ้นมามันก็สิออกมาสมบูรณ์แบบจังหวะนี้พี่น้องได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะครับเอาผักของเฮาถิ่มใส่ลงไปเลยครับจากนั้นครับทุกคนปิดแก๊สปิดเตานะครับจัดเสิร์ฟใส่จานของเฮาบ่ต้องไปต้มเพิ่นโดนนะครับทุกคนเพราะว่าผักเพิ่นจะเสียรสชาตินะครับเพิ่นจะบ่มีความหวานหน้าตาสีสันก็สิออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับได้ข้าวเหนียวแบบฮ้อนๆเบิดเป็นติ๊บเลยครับทุกคนคุยผักคำใหญ่ๆน้ำนัวกลมกล่อมพอดีครับหอมผักนางเลิศหวานต้นหอมแบบสุดๆเลยครับจังได๋พี่น้องลองเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดกินกันครับ โลเด็ด